เอาละค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะต้องเจอทั้งมลภาวะแสงแดดแสงไฟนะคะเราจะมาเตรียมการกันนะคะในการแต่งหน้าของเราเนี่ยว่าแต่ละขั้นตอนเราต้องทาแล้วก็ต้องใช้อะไรบ้างเพื่อที่จะปกปิดริ้วรอยรวมไปถึงป้องกันแสงแดดภายนอกอ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะก็จะใช้เป็นครีมคุณภาพเซรั่มนี่เลยค่ะ เอบิลิซ่าด้านหน้านี้นะคะก็จะช่วยฟื้นฟูผิวหน้านะคะให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมใครที่มีปัญหากระฝ้ารูขุมขนไม่กระชับหรือว่าผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ3ตัวนี้เลยค่ะเซตกล่องด้านหน้านี้นะคะช่วยได้ตัวแรกเราก็จะใช้เอบิลิซ่า Plant Flavonoid ตัวนี้จะเป็นตัวแก้แพ้นะคะก็ช่วยปรับสภาพผิวทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ลดความแห้งกร้านรวมไปถึงแก้แพ้สำหรับคนที่แพ้แสงแดดฝุ่นละอองหรือว่าสารเคมีต่างๆนะคะตัวนี้จะช่วยลดแล้วก็ชะลอการแพ้ต่างๆได้ บีบเนื้อครีมมาแค่นี้ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ป้ายไปที่หน้าของเรา แป๊บเดียวก็ซึมแล้ว ไม่เหนียวเหนอะหนะบางคนเนี่ยทาครีมนะคะต้องรอให้แห้งถึงจะทาแป้งได้ไม่งั้นจะเป็นคราบแต่อันนี้ซึมแล้ว รวดเร็วมากค่ะ ก็ต่อด้วย เดย์ครีมตัวนี้ค่ะ ทาในตอนกลางวันก็จะช่วยลดความแห้งกร้านของผิวหน้านะคะแล้วก็ลดกระฝ้าอุ้ยจะหมดละ ต่อไปเราก็จะทากันแดดตัวนี้ค่ะ ทาเข้าไป ไม่ต้องทาเยอะนะคะบางคนคิดว่าต้องแต้มกันแดดเนี่ยต้องแต้มเยอะๆไม่ต้องทาเยอะเลยเพราะตัวนี้เนื้อเขาเข้มข้นมาก แล้วก็ทา สังเกตนะคะว่าเขาจะซึมเร็วมาก จะไม่มีคราบขาวบนใบหน้าเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกันแดดใครที่ใช้เอบิซ่าหรือว่ามีการบำรุงดูแลหน้าที่ดีอยู่แล้วผิวหน้าดีอยู่แล้วสามารถใช้แป้งได้เลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะจะเป็น primer สำหรับปรับสภาพผิวหน้าซึ่งย้อนกลับไปนิดนึงกันแดดตัวนี้นะคะคุณสมบัติของเขานอกจากที่จะช่วยกันแดดป้องกันรังสี UVA และ UVB ด้วยนะคะก็สามารถช่วยปรับสภาพสีผิวหน้าเนี่ยให้ดูวิ้งขึ้นนะคะโดยที่ไม่อุดตันแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีด้วยนะคะก็จะไม่อุดตันแน่นอน เรามาใช้ไพรเมอร์ปรับสภาพสีผิวหน้ากันก่อน เราก็ทาไปไม่ต้องเยอะนะคะ ช่วงแก้มเน้นช่วงแก้มกับช่วงจมูก เกลี่ยเร็วขึ้นหน่อยเพราะว่าเขาจะมีความหนืด มีส่วนผสมคล้ายๆกับรองพื้นแล้วนะคะ พอเรารู้สึกว่าเขาซึมแล้ว เราก็มาใช้ตัว BB ครีมหรือว่าใครอยากจะใช้เป็น Foundation หรือว่ารองพื้นนะคะ ก็ใช้ได้คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้อยากให้บางเบากว่ารองพื้นนิดหน่อยก็จะใช้ตัว BB ครีมตัวนี้ก็มี 2 สูตรนะคะ แต่ว่าจะเลือกสูตรนี้ นี่ก็จะเป็นเนื้อสีเหมือนรองพื้นเลยนะคะ นี่ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อันนี้เราก็ทาเข้าไปนะคะ แล้วเราก็รีบเกลี่ย เราอาจจะใช้เป็นแปรงหรือใช้เป็นฟองน้ำก็ได้นะคะ ถ้าใครแล้วแต่ถนัด ถ้าเราใช้มือนะคะให้เราเกลี่ย แต่ถ้าเราใช้เป็นพัฟแบบนี้นะคะ ให้เราแตะ ไปตาม โครงหน้าของเรา มันจะติดมากกว่า เราอย่าไปถูแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราใช้ BB ครีมหรือว่ารองพื้นแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ หลายๆคนอาจจะใช้เป็นอยู่แล้ว ก็ใช้แป้งฝุ่นลงได้เลยค่อยๆลงนะคะ แต่ถ้าใครถนัดใช้แป้งเค้กหรือว่าแป้งที่ผสมรองพื้นนะคะ ใช้ได้เลยเหมือนกัน หรือว่าจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือเราจะใช้ เป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ ก็จะช่วยให้หน้าเราสดชื่นด้วยนะคะ หอมด้วย แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือจะทำให้แป้งติดหน้ามากขึ้นสำหรับใครที่ใช้รองพื้นบางๆ และหลายๆคนนะคะ คิดว่าการที่ทาแป้งแล้วให้ดูหนาขึ้นเนี่ย ให้แป้งติดทนก็คือต้องใช้รองพื้นหนาๆ อันนั้นคือเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ เพราะว่าจะทำให้รองพื้นเนี่ยมาอุดตันรูขุมขนของเรา เราก็จะเป็นทั้งสิวก่อให้เกิดหน้าหมองคล้ำด้วยนะคะอันนี้ริช่าก็จะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดเบาๆ แล้วก็ ใช้แป้งที่เราถนัดนะคะ แป้งฝุ่นหรือว่าแป้งเค้กแป้งพัฟก็ได้นะคะ งั้นเราก็ทาเริ่มจากใต้ตาก่อน เพราะใต้ตาเนี่ยเป็นส่วนที่ ดูแลยาก แต่งหน้ายากนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเป็นตาแพนด้า ตาคล้ำนะคะ จากการนอนดึก นี่เราก็ลงใต้ตาก่อน วิธีทานะคะ ให้แตะ แตะ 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 แตะออกนะคะ แตะจากข้างในออกไปข้างนอกนี้นะคะ เราก็แตะให้ทั่ว เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทาแป้ง อายแชโดว์นะคะ วันนี้ก็จะ2ตัวนี้นะคะ นี่เป็น2สีนี้ โทนสีน้ำตาลแล้วก็โทนสีชมพู เราก็เริ่มจากสีชมพูนี้นะคะ ชมพูอ่อน มีชมพูเข้มขึ้น แล้วก็มีสีชมพูเป็นสีม่วงอมชมพูนะคะ ก็เริ่มจากสีชมพูอ่อนก่อน เริ่มไปจากที่หางตาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ไปให้ทั่วเปลือกตา อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็ใช้สีชมพูนี่ สีชมพูเข้มขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ ทามาถึงข้างบนนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวสีม่วงอมชมพูตัวนี้นะคะ ทาที่หางตา หางตาอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องมาถึงกลางตานะคะ แค่หางตา ต่อไปเราก็มาเล่นโทนสีนี้น้ำตาล ประกายทองนะคะ เราก็ทาไปที่หางตา ตอนนี้เราก็จะได้สีตาที่เป็นสีชมพูอมสีน้ำตาล ประกายทอง ต่อไปเราก็จะมาใช้เป็นดินสอเขียนคิ้ว หรือว่าดินสอเขียนขอบตาก็ได้นะคะ ถ้าใครมีก็เอาสีดำนะคะ เขียนไว้ที่ขอบตา อีกข้างหนึ่ง